สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT CHANNEL ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการสร้างในส่วนของคลิป Shorts นะครับใน YouTube กันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน YouTube ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงมาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน YouTube กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของเครื่องหมายบวกนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างตรงกลาง ของแอป YouTube กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของเครื่องหมายบวกแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมา หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแถบเมนู ที่เขียนว่า สร้าง Shorts กันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกกันได้เลยครับ หลังจาก เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของการ สร้างในส่วนของ คลิป Shorts ของเรากันนะครับ โดย ในคลิปนี้ก็จะเป็นการเลือกคลิปจากมือถือกันนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปที่ส่วนของสัญลักษณ์รูปนะครับ ด้านล่างซ้ายมือกันนะครับ ตามที่ลูกศรชี้นะครับ แล้วก็คลิกกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของ การ เลือกคลิปนะครับ ที่เราจะใช้กับคลิป Shorts ของเรากันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเลือกสักคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ทำการคลิกไปที่ส่วนของ คลิปกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกที่คลิปกันแล้วนะครับ เราก็จะกลับเข้ามาอย่างหน้าของรายละเอียดของคลิปกันนะครับ โดยในหน้านี้นะครับ เราสามารถที่จะ ตัดในส่วนของคลิปได้นะครับ หลังจากที่เราตัดกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ เมนูนะครับ ที่เขียนว่าเสร็จนะครับ ด้านล่างขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามา กลับเข้ามายังในหน้าขององค์ประกอบของคลิปกันนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปใส่ในส่วนของเสียงเพลงในคลิปกันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของเพิ่มเสียงเพลงนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนกันได้ ซึ่งจะอยู่ด้านบนกันนะครับ ก็ทำการคลิกกันได้เลยครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ การเลือกเพลงกันนะครับ ก็ให้ทำการเลือกเพลงนะครับ ที่เราต้องการที่จะใช้กับคลิปของเรากันได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเลือกสักเพลงเพลงหนึ่งกันนะครับ ถ้า เราสามารถที่จะค้นหาในส่วนของเพลงกันได้นะครับ โดยไปที่ช่องค้นหาด้านบนกันนะครับ หลังจากที่เราเลือกในส่วนของเพลงกันได้แล้วนะครับ เราก็จะกลับเข้ามาอย่างหน้าขององค์ประกอบของคลิปกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ เครื่องหมายถูกนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่าง ขวามือกันนะครับ ก็ทำการคลิกถูกกันได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของเครื่องหมายถูกกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าองค์ประกอบคลิปอื่นๆกันนะครับ โดยในหน้านี้นะครับ ผมจะใส่ไปในส่วนของข้อความด้วยนะครับ เราสามารถที่จะใส่ในส่วนของข้อความได้นะครับ ก็ในหน้านี้ก็มี หลายอย่างให้เล่นนะครับ ก็ลองเล่นดูกันนะครับ หลังจากใส่ข้อความเสร็จแล้วก็ทำการคลิกถัดไปด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้น นะครับก็จะมาในส่วนของการใส่ในส่วนของรายละเอียดของคลิปกันนะครับ ก็ด้านบนก็จะเป็นใส่ในส่วนของแคปชั่นนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของระดับการแชร์นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของการเลือกผู้ชมนะครับ ก็แนะนำว่า ห้ามคลิปนี้ห้ามใช้กับเด็กนะครับ เพราะว่าคลิปเด็กจะค่อนข้างผ่านยากนิดนึงครับ หลังจากที่เราใส่ในส่วนของรายละเอียดกันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ให้เราตรวจดูความเรียบร้อยกันนะครับ หลังจากที่เรา confirm ว่าเรียบร้อยกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าอัปโหลด คลิปวิดีโอสั้นซึ่งอยู่ด้านล่างกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการอัปโหลดในส่วนของคลิปวิดีโอสั้นของเราให้นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ โดยในส่วนของระบบนะครับ ก็จะกลับเข้ามาในส่วนของวิดีโอของคุณกันนะครับ ก็เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้าวิดีโอ ของเรานะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของกระบวนการอัปโหลดนะครับ ก็กำลังดำเนินการไปอยู่นะครับ ก็อาจจะใช้เวลาสักพักนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปนี้วิธีการสร้างคลิป Shorts นะครับ ใส่เพลง ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ